อุ้ยนัดมีทรายด้วยเหรอ
นี่มีทรายสองแบบ ว้าวว้าว แบบนี้ ก็สมเจ้ากี่กิโล
อ่าโลเดียวพอเพราะกินคนเดียว แล้วตกลงขายอาหารทะเลเหรอเนี่ย
ก็สมจะเอา หนูขายทราย
อ๋อขายทรายฮะ ขายทรายผิดกฎหมาย แต่นี่ทรายของเล่นไม่เป็นไร
มาทำไม ใช่
<laughs> เอาห้าโล โลเท่าไหร่
จะเอาทรายแบบเหลวหรือว่าจะเอาทรายแบบมีน้ำกับไม่มีน้ำ
แห้งกับเปียกอะเหรอ
อ่ะ
เอาแห้งดีกว่าเปียกยกไม่ไหว
สี
โอ้เนี่ยใส่ใส่ภาชนะนะ
จะเอาถ้วยแบบไหน
มีมีมีถ้วยแบบเดียวเอามา โอเค
ห้าโล
ยังไม่บอกเลยโลเท่าไหร่เนี่ย
ห้าโล
ถ้าเกิดแพงทำไงอ่ะ
ห้าโล หนึ่งบาท
ห้าห้าโลห้าบาทสุดยอด
ห้าโลหนึ่งบาท
โอ้ฮะห้าโลหนึ่งบาทอุ้ยสุดยอดเลยนั่นขอซื้ออีกห้าโลได้ไหม
สิบบาท
โอเคฮะ อะไรเนี่ยราคาขึ้นเท่าตัวเลย มากกว่าเท่าตัว
เอาอีกสิบก็ประมาณสองโล ก็อีกอีกห้าโลกลายเป็นสองบาท
โอเคโอเคได้ได้ห้าโลอีกห้าโลกลายเป็นสองบาท
ไม่ใช่